ทำแล้วสบายใจดีอย่างงี้อย่างงี้สบายใจจัง
น้ำซื่อเจ้าทำท่าเจ้าทำท่านี่นี่เอ้า
ทำแล้วสบายใจดีทำแล้วสบายใจดี
นี่นี่สบายใจได้น้ำชื่ออะไรน้ำชื่ออะไรน้ำชื่อน้ำชื่อเจ้าทำท่าเจ้าทำท่านี่นี่ทำแล้วสบายใจดีเอ้าน้ำชื่อเจ้าทำท่าเจ้าทำท่า น้ำชื่อเจ้าทำท่าเจ้าทำท่าทำแล้วสบายใจดีเอ้าน้ำชื่อน้ำชื่อเจ้าทำท่าเจ้าทำท่าทำแล้วสบายใจดีเอ้า
ทำแล้วสบายใจ.